สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูพืชอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาต่อนะครับ จากเรื่องที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนเนาะหนึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาต่ออีกห้าเครื่องหมายที่เหลือนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเครื่องหมายแรกที่เด็กๆเห็นนะครับ ก็คืออะไรลูกจุดอย่างเดียวนะหรือชื่อมันก็คือมหัพภาคหรือจุดนั่นเองนะครับ ใช้ทำอะไรบ้างนะใช้เขียนอักษรย่อคำย่อนะเราเจอแล้วเนาะในบทเรียนเรื่องของอักษรย่อคำย่อนะครับ ใช้เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับนะครับ ใช้คั่นตัวเลขบอกเวลานะแล้วก็ใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตราต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกเนาะใช้ใช้คั่นตัวอักษรย่อนะครับเขียนไว้หลังอักษรย่อหรือคำย่อ แต่เวลาอ่านต้องอ่านเต็ม อย่างคำนี้เราก็ต้องอ่านว่าอะไรลูกพุทธศักราชเนาะอ่ะอันที่สองใช้คั่นตัวเลขนะครับ เขียนไว้หลังตัวเลขหรือตัวอักษร ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเนาะให้อ่านตัวเลขหรืออักษรไปเลย เช่น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่นะอันตัวเลขถัดมานะครับเนาะใช้บอกลำดับนะครับ หัวข้อย่อยต่างๆนะใช้เขียนไว้หลังตัวเลขเพื่อบอกหัวข้อย่อยนะครับ ให้อ่านคำว่าจุดเนาะเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นี้เป็นต้นนะครับ อันต่อมาใช้บอกตัวคั่นเวลาเนาะใช้บอกเลขที่มันเป็นเวลาเวลานั่นเองเนาะเวลาอ่านนะครับ ก็ต้องอ่านตามเวลาปกติไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะครับเช่นตัวเลขชั่วโมง ก็จะอ่านว่า แปด นาฬิกา ส่วนตัวเลขนาทีก็จะอ่านว่า สามสิบ นาทีนะไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะครับ อันต่อมาเป็นจุดทศนิยมนะครับ ที่บอกจำนวนเงินต่างๆนะเวลาอ่านเราก็อ่านตัวเลขจำนวนเต็มนะใส่คำว่าบาท ตัวเลขสตางค์ก็ใส่คำว่าสตางค์นะเช่น สี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ไม่ต้องอ่านว่าจุดนะครับ ไม่ต้องอ่านว่าจุดเนาะ เครื่องหมายต่อมาณขะลิขิตเนาะณขะนี่แปลว่าอะไรลูกณขะแปลว่าเล็บนะครับลิขิตก็คือการเขียนนั่นเองนะแปลว่าวงเล็บเนาะวงเล็บใช้ทำอะไรบ้าง ใช้เขียนนะกำกับตัวเลขนะในโจทย์วิธีวิชาคณิตศาสตร์ หรือใช้เขียนกำกับข้อความนะครับที่เขียนอธิบายเพิ่มเติมมาดูว่าเวลาอ่านอ่านอย่างไรเนาะเวลาใช้เขียนกำกับตัวเลขโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นะครับเวลาอ่านเราต้องมีคำว่าวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เราจะอ่านว่าวงเล็บเปิดสามบวกสองวงเล็บปิดคูณห้าเท่ากับ วงเล็บเปิดสามบวกสองวงเล็บปิดคูณห้าเท่ากับอันนี้วิธีการอ่าน นะครับอันต่อมาเวลาอ่านที่เป็นข้อความที่เขียนเพิ่มเนาะ เราก็จะอ่านว่าเจ้าพระยาพระคลังหนวงเล็บขออภัยครับเจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหนนะครับเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหนนะครับเวลาอ่านเราก็จะอ่านแบบนี้นะครับนี่คือการอ่านวงเล็บนะครับที่ประกอบโจทย์คณิตศาสตร์หรืออธิบายข้อความเพิ่มเติมนั่นเองครับ เครื่องหมายต่อมาอ่านว่ายัตติพังนะครับใช้ทำอะไรบ้างหนึ่งใช้เขียนแยกคำอ่านของคำนะครับแล้วก็ใช้เขียนละตัวเลขหรือตัวอักษรนะมาดูกันนะครับเช่นเนี่ยเขียนคำอ่านนะเขียนแยกคำอ่านไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเนาะผจญภัยอ่านว่าผจญภัยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะครับหรือเขียนที่เป็นละตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับให้ใช้คำว่าถึงเนาะเวลาอ่านก็จะอ่านว่าเขียนกอถึงหอนั่นเองนะครับหรือ นับเลขหนึ่งถึงสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะ อันต่อมาไปยานใหญ่นะครับไปยานใหญ่เนาะไปยานใหญ่เนี่ยจะใช้ละข้อความที่มีจำนวนมากวิธีการอ่านไปยานใหญ่ให้อ่านคำหรือข้อความที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายแล้วตามด้วยคำว่าละหรือและอื่นๆมาดูตัวอย่างกันนะครับ ผักสีเขียวมีหลายชนิดเช่นแตงกวากะหล่ำปีบรอกโคลี นะแล้วก็เครื่องหมายเวลาอ่านก็จะอ่านว่าผักสีเขียวมีหลายชนิดเช่นแตงกวากะหล่ำปีบรอกโคลีละหรือจะอ่านอีกแบบหนึ่งนะครับ ประเทศไทยมีผลไม้มากมายเช่นทับทิมสับปะรดแตงโมและอื่นๆอ่านแบบนี้ก็ได้นะครับจะอ่านว่าละหรือและอื่นๆก็ได้นี่คือการอ่านไปยันใหญ่นะครับเครื่องหมายต่อมาคือไปยันน้อยไปยันน้อยใช้ทำอะไรบ้างนะครับใช้ย่อข้อความที่ยาวให้สั้นลงการอ่านจะอ่านคำแบบคำเต็มนะครับหรือใช้บอกวันข้างขึ้นข้างแรมนะครับในปฏิทินจันทรคติเนาะจันทรคติก็คือยึดดวงจันทร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวคุณครูจะสอนเรื่องการดูวันแบบนับวันแบบจันทรคตินั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าที่ของไปยันน้อยกันก่อน อ่ะอย่างเช่นกรุงเทพไปยันน้อยนะเวลาอ่านเราก็ต้องอ่านคำเต็มลูกกรุงเทพมหานคร เอาเอาชื่อเต็มแค่นี้พอนะลูกไม่ต้องเอาชื่อยาวกรุงเทพมหานครอมรมันไม่ต้องเอาเอาชื่อเต็มที่เป็นทางการใช้เขียนทางการได้นะครับก็คือกรุงเทพไปยันน้อยเราจะอ่านว่ากรุงเทพมหานครหรือเห็นไหมคำว่าโปรดเกล้าไปยันน้อยซึ่งมันย่อมาจากคำว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมก็ต้องอ่านเต็มว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับอันนี้คือ เครื่องหมายวรรคตอนนะครับ ที่เราจะเจอนะอย่างไปยันน้อยเนาะ อีกอันนึงนะฮะใช้บอกเวลาตามปฏิทินจันทรคติ อ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะอีกห้าตัวที่เหลือก็มีมีเหลือเท่านี้นะครับ ให้เด็กๆตามย้อนดูคลิปที่ผ่านมาด้วยเนาะ แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับ สำหรับคลิปเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องการบอกวันในปฏิทินจันทรคตินะครับ อีกคลิปหนึ่งขอให้ตั้งใจดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ